เนี่ยเหรอโรงพยาบาล
ใช่
อะไรกันเนี่ย
อย่างนี้นะ
ปล่อย ช่วยด้วยช่วยด้วย
คุณรู้วิธีการแล้วใช่ไหม
อ๋อสบาย
นั่นเหรอ
เดี๋ยวเขาว่าอะไรฮะ
คุณสันสนีไปกับบุญทาย เวท
ครับ
เอาพวกเราไปพร้อมกับปืนนะครับแล้ว ลงมานี่ สันสนีอยู่ไหน
สันสนีไหนกันน่ะฉันไม่รู้
โกหก ใบเห็นเธอพาสันสนีไป บอกมาสิอยู่ไหน
โอ๊ยเจ็บนะ
ก็บอกมาสิ
ก็บอกว่าฉันไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ สันสนีที่เธอพาไปอยู่ไหน
โอ๊ยเจ็บ
อยู่ที่ไหน
อยู่กันในวิเศษ
ที่ไหน
ที่เหมืองร้างเขามะม่วง
ยน เอาตัวไปให้ตำรวจแล้วไปตามนายอำเภอมาเร็ว
ครับ ไอ้หริตจะต้องคลั่งถ้ารู้ว่าเป็นเมียฉัน เมียชั่วคราว
กูยอมตายซะดีกว่า ที่จะเป็นเมียแกไอ้คนใจสัตว์
นายบอกหลามาทำไง
ช่วยด้วย
มันมาก็ยิงมันสิวะ หยุด ไม่งั้นฉันยิงนะ ทิ้งปืนนะ
ช่วยด้วย
ฮะ โอ๊ะ
อย่าหนีนะ ยกมือขึ้น เอาเร็วหน่อยหมู เร็วสิ คุมตัวพวกนั้นละ เป็นไงบ้าง
มันเอาสันไปแล้ว
ไปสิไปหมูไปกับผม หยุด วิเศษ หยุดนะ ถอยออกมา
ไปฮะ
ประตูไป
ตกใจมากไหมฮะสัน เอาละ
ขอบคุณมากค่ะเจ็บมากไหมคะ
นิดหน่อยครับ
อาไปก่อนนะวัด
ครับ
ขอบคุณนะครับที่มาทันเวลา
อาไปละ
ครับ แหมความจริงเรื่องเกิดไม่ต้องถึงมือคุณอาอยู่แล้ว
เผลอยังไงจะให้มันต่อยได้
ก็เป็นห่วงสันนะสิ แหมหมัดมันหนักอย่างกับช้างถีบเห็นดาวตั้ง20 ดวง
แค่นี้ก็ต้องบ่นด้วยทำตัวเหมือนไม่ใช่ลูกผู้ชาย ไม่ใช่ลูกผู้ชาย คุณแพ็คกระเป๋าจะไปไหน
กลับกรุงเทพ
คุณจะกลับไปทำไม
มันเรื่องของผม
ถ้าสันไม่กลับล่ะ
มันก็เรื่องของคุณ
จะดื่มอะไรไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
จะดื่มอะไรไหมคะ
ไม่ครับขอบคุณ
ดื่มอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ
ดื่มอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ
ดื่มอะไรไหมคะ
เวียนหัว
ดื่มอะไรไหมคะ
อาม่าขอบคุณนะ
อยากหลับอย่างเดียว
ดื่มอะไรไหมคะ
ไม่ขอบคุณครับ
จะดื่มไหมคะ
เดี๋ยวนี้หน้าตาของผมมันน่ารังเกียจนักเลย คุณจะไม่ค่อยอยากมอง
วัดหมายถึงอะไร
ตั้งแต่ออกมาจากเหมืองคณาสิน จนกระทั่งเดี๋ยวนี้คุณไม่ค่อยสบตาผมเลย
อะไรอ่ะ จำเป็นไหมที่สันต้องตอบ
จำเป็นสิ เอาว่ามา
เราสองคนไม่เหมาะสมกันเลย
สันเอาอะไรมาเป็นข้อพิสูจน์ว่าเราไม่เหมาะสมกันเลย
ถ้าสันจะแต่งงานผู้ชายคนนั้นจะต้องมีศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้ชาย
นายหริตลังสีมันใช่ไหมที่เป็นลูกผู้ชาย ฮะ อะไรเนี่ย
สันไม่มีราคาสำหรับวัดละ
เธอน่ะสวยแต่ร่างแต่ใจเธอเลวยิ่งกว่าสัตว์
โทรเลขใคร
จากคุณน้าค่ะ บอกว่าพี่สันกลับมาแล้วขอให้โสกลับกรุงเทพด่วนคุณแม่จะว่ายังไงคะ
ถ้าเขาอยากให้ลูกกลับ ไม่ว่าลูกควรจะไป
พี่ถอนมั่นคุณธวัชชัยจริงๆเหรอคะเนี่ย
จ้ะ แล้วตกลงกันเงียบๆ
เพราะคนที่ชื่อหริตหรือเปล่าคะ
อาจเป็นได้แต่โสอย่าเพิ่งไปบอกใครนะจนกว่าคุณหริตจะมามั่นพี่เขาหลงพี่จะตายอยู่แล้วขนาดตามมาถึงกรุงเทพเลยนะ เขาบอกว่าเขาจะไปซื้อแหวนมั่นวันนี้ พี่อยากเห็นแหวนมั่นของพี่เลยแกล้งรับอาสาไปเลือกให้ นี่จากเช็ค50,000ของคุณหริตที่เขาซื้อสร้อยอุลกมณีของโสไป
คุณหนูคะ มีแขกมาหาคุณหนูค่ะ
เหรอโส ถ้าเป็นคุณหริตช่วยบอกแกให้รอพี่แป๊บเดียวนะจ๊ะนะ
ค่ะ คุณหริต
ใจคอจะไม่ยอมพบผมเลยเหรอครับ
ขอโทษ ดิฉันไม่ได้ชื่อสันสนี
แต่ครั้งหนึ่งคุณชื่อสันสนี
เสียใจค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นเพราะความจำเป็นบางอย่าง เดี๋ยวนี้มันที่สิ้นสุดแล้วค่ะ ปล่อยดิฉัน
ผมเคยปล่อยคุณมาครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้ผมไม่ปล่อยคุณแน่
คุณถือสิทธิ์อะไรอ่ะ
ก็สิทธิ์ที่ผมเป็นเจ้าของหัวใจคุณไงล่ะ
คุณคงไม่ทราบว่าพี่สันถอนมั่นคุณธวัชชัยแล้ว
ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับผมนี่
เพราะคุณเป็นต้นเหตุ
เพราะผมอ่ะ แล้วจะให้ผมทำยังไงอ่ะ
ถอนตัวออกจากเหตุการณ์นี้พยายามหาทางให้เขาคืนดีกัน คุณธวัชชัยนี่เป็นคนดีมากนะคะ
คุณเตือนพี่สาวคุณดีกว่าเพราะผมไม่เคยทำอะไรฝืนใจตัวเองเลย
คุณหฤทธิ์ สวัสดีค่ะ หฤทธิ์นี่โสระยาน้องสาวของสันค่ะ โสทำไมไม่เชิญให้คุณหฤทธิ์นั่งล่ะเนี่ย อะไรคะเนี่ย
เช็ค50,000ค่าสร้อยอุลกามณี คุณโสไม่ยอมขายครับ
อ้าวทำไมล่ะ พี่ก็เสียแย่สิ
เอาละครับไม่ขายก็ไม่เป็นไร คุณโสแกคงรักสร้อยเส้นนั้นมาก
คงเป็นแฟนเขาให้มาละมั้ง
ผมว่าใช่แน่ๆครับ
โซขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวครับคุณโส
ดิฉันสวมเองได้ค่ะ
งอนจริงเด็กคนนี้ ให้คุณฮริศสวมก็ไม่เห็นเสียหายอะไรนี่
โทษนะครับ
ไปกันเถอะค่ะ
สวัสดีนะครับ <laughs> อืม <laughs> คุณโส ใจร้ายจริง มันเป็นของคนที่คุณรักเขาให้ยังจะขว้างทิ้งอีกเหรอ
คนบ้า
ถามจริงๆเถอะ คุณรักเจ้าของสร้อยเส้นนี้หรือเปล่า
หาไฟแช็กได้หรือยังคะ
ได้แล้วครับ ถูกใจไหมครับ
สวยจังเลยค่ะ
ถูกใจสันก็เหมือนถูกใจผม ตกลงผมเอาวงนี้ครับ
ค่ะ
น่าอิจฉาเจ้าสาวฮริศจังบอกได้หรือยังคะว่าเป็นใคร
เป็นความลับครับ มะรืนนี้ผมจะนำผู้ใหญ่ที่เคารพของผมไปกราบคุณพ่อคุณแม่ของสัน
ใจเย็นๆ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 เดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวกัน1 นาที 50 วินาที
เวลาเนี่ย ใครเราจะติดได้ บรันดี3 ขวดจ่ายทันทีเว้ย
ใครจะสู้วะแบบเนี้ย ไอ้วันสู้ครับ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  สู้สู้ เอาเลยเอาเลย ไอ้วันสู้ครับไอ้วันสู้ครับไอ้วันสู้ครับใจเย็นๆไอ้วันสู้ครับใจเย็นๆไอ้วันสู้ครับใจเย็น
สู้สู้
สู้เขา
สู้เขาไอ้วันลูกผู้ชายต้องสู้
สู้สู้
มาสู้ครับใจ
สู้
อ่า
อะไรวะ
อ่า
แค่นี้ต้องเป็นลูกผู้ชายด้วยไว้โชคฮะ
เออสิวะ
ได้ลูกชาย
เออ บอย เอาบรันดีมาให้บลูกผู้ชายเขากินนะ ในนามของฉันนะ
วันนี้เมากลับบ้านมันได้เนี่ยวะ
สงสัยเมียตีตายหา
ตีก็เสียเสียสิวะใครโดนเสียวะกู ว่าเสียเสียกัน
เอาไว้ชายมานั่งเสียตั้งโต๊ะนี่วะให้มาว่า
พอเถอะครับคุณดื่มมากแล้ว
อะไรลูก
ขอโทษ มันเรื่องของผมคุณไม่เกี่ยว
เกี่ยวสิครับเรื่องสันสนีไงล่ะ
สันสนี จะแต่งงานกันเหรอ
ทำไมเวลา
ลายเหนียวลายเหนียว
คุณเข้าใจผิด
ผมเนี่ยเข้าใจผิดไป ไปคนทรยศ ปลอนมาจากหัวใจของเพื่อนเพื่อนที่มอบความเซื่อ ไป ไปพ้น
ต้องเสีย
เรื่องส่วนตัว
ธวัชชัย ผมไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเข้าใจขอเกียรติลูกผู้ชายเป็นประกัน
เฮ้ยลูกผู้ชายอีกแล้ว คุณเป็นลูกผู้ชายคนเดียวใช่ไหม
โธ่เข้าใจผมมั่งซิ
ไอ้ลูกผู้ชายเข้ามาตะบันหน้าไอ้หน้าตัวเมียคนนี้เด้ เผื่อมันจะกลายเป็นลูกผู้ชายขึ้นมาบ้างเข้ามาเลยฮะ
ผมไม่สู้คุณหรอกผมทำอะไรคุณไม่ได้
สู้เลย สู้แซ่ ลูกผู้ชายต้องสู้ สู้แซ่ ชกแซ่ ชกผม ชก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  ทำไมไม่ชกอ่ะ ทำไมก็ไม่สู้ผม ผมเป็นลูกผู้ชายได้ไหมฮะ
ไม่มีใครเขาว่าคุณไม่ใช่ลูกผู้ชายหรอก
เฮ้ยสันสนีไง เราอยู่กันคนละโลก โลกของคุณต้องไม่มีผม และโลกของผมต้องไม่มีคุณ
เอาเลยเดี๋ยวผมเจ็บไป
ค่อยๆไหล
ฮัลโหลบ้านสุภาอาจค่ะ
ผมไม่ได้พูดนะธวัชชัยขับรถชนต้นไม้ครับ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ เวลานี้อยู่ที่โรงพยาบาลฮะ
อาการแกเป็นยังไงบ้างคะ
หนักหน่อยแต่คิดว่าคงปลอดภัย
จะไปเยี่ยมตอนนี้ได้ไหมคะ
ใครโทรมาโส
คุณฮาริสค่ะ
ตายละ แล้วทำไมไม่บอกพี่ล่ะ สันค่ะมีอะไรเหรอฮาริส
ธวัชชัยเมาขับรถชนต้นไม้เวลานี้อยู่โรงพยาบาลฮะ ผมตามแกมาจากร้านอาหารมาพบกลางทาง ผมกับตำรวจพาแกมาที่โรงพยาบาลแล้วครับเวลานี้
แหมคุณฮาริสเนี่ยเมื่อไหร่จะเลิกทำตัวเป็นสุภาพบุรุษสักทีนะ ว่าแต่มะรืนนี้ฮาริสจะพาผู้ใหญ่มากี่โมงคะ
สัก3 โมงเย็นครับเท่านั้นนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่สันควรจะไปเยี่ยมคุณธวัชชัยซะหน่อยนะคะ
ไม่ละเดี๋ยวคุณฮาริสก็จะเข้าใจพี่ผิด โสคงไม่คิดว่าพี่ใจดำนะจ๊ะ
ถ้าพี่ไม่ไปโสจะกลับบ้าน
อ้าว โสอยู่ให้ถึงวันมั่นของพี่ซะก่อนสิ
พี่คงจะไม่หาว่าโสใจดำนะคะ
คุณมาทำอะไรที่นี่
มาพูดความจริงกับคุณ
เชิญเลย
คนที่ผมรักคือโสรยา ผมจะมั่นกันพรุ่งนี้
ผมดีใจด้วย แต่ว่าสันสนีรักคุณนะ
ครับ
แล้วทำไม
ผมไม่ตอบคุณได้ไหมคุณคงเข้าใจนะ
วิเศษ
ผมจะพาโสมาเยี่ยมคุณ หายเร็วๆนะ
ฮาริส
เฮ้ย <laughs> คุณแม่คะใครมาเป็นเถ้าแก่คะ คุณพ่อเรียกสินสอดเขาเท่าไหร่คะแล้ววันไหนคุณฮริศก็จะมามั่นคะ
ถามแม่เขาก่อนแล้วกัน
อืมค่ะ <laughs> ว่าไง
แม่ต้องให้พ่อเข้าไปดูฤกษ์กับท่านเจ้าคุณที่วัดซะก่อนนะจ๊ะ
โอ้ยตายตายต้องดูฤกษ์ด้วยหนูไม่เห็นจำเป็นต้องดูฤกษ์ เปิดปฏิทินดูวันไหนสะดวกก็ใช้ได้ ถ้าท่านเจ้าคุณน่ะให้เลิกไปปีหน้าก็จบกันพอดีสิคะ
สัน
<laughs> ทำไมคุณแม่ทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะคุณแม่น่าจะดีใจอ่ะ
สันลูกแม่คุณหฤษน่ะเข้ามาขอเยโสไม่ใช่ลูกสัน
คุณแม่ <laughs> คุณแม่พูดใหม่สิคะ
คุณหฤษเข้ามาขอเยโสจริงๆจ้ะ
เป็นไปไม่ได้คุณแม่ต้องล้อหนูเล่น
เรื่องนี้แม่ล้อหนูเล่นไม่ได้หรอกแม่พูดเรื่องจริงจ้ะ
โกหก คุณแม่โกหกหนู
แกกล้าว่าแม่โกหกเชียวเหรอสัน
ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ต้องฟังผิดคุณแม่ต้องฟังชื่อหนูเป็นชื่อนางโส แม่คะเขาต้องมาขอหนูเขารักหนู นางโสมันเคยมีผัวมาแล้วเขาไม่มาขอนางโสแล้วคุณแม่
สันเข้าใจผิด เขายังบอกกับแม่ว่าเขากับยีโสน่ะรักกันมาก
รักกันมาก คุณแม่ใจร้ายกับหนู คุณแม่บ่ายเบี่ยงจากหนูไปให้นางโส คุณแม่รักนางโสมากกว่าหนู คอยดูนะ หนูจะต้องชนะหนูไม่เคยแพ้ใครในโลกนี้ คุณแม่คอยดู หนูจะกลับมาพร้อมกับคุณฮลิต
สันเข้าใจผิด เขายังบอกกับแม่ว่า เขากับยีโส รักกันมาก
เข้ามาสิครับ มีธุระกับผมเหรอ
คุณแม่ค่ะฮลิตท่านแกล้งบอกสันว่าฮลิตพาผู้ใหญ่ไปขอเยโส